มือถือออกใหม่หลายตัวแล้วก็ราคาก็รุนแรงมากๆ แต่ว่ายังไม่อินไง feel ยังไม่ได้ ตอนนี้อยู่ในอารมณ์แบบเบื่อมากๆเลยไม่มีอะไรจะเล่นปกติจะชอบซื้อมันเล่นแล้วเล่าให้ฟัง วันนี้ไม่รู้จะเล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นรถไหม เดี๋ยวนี้ Benz S-Class เนี่ยสุดยอดนวัตกรรมนะครับ รุ่นหรูที่สุดของ Mercedes-Benz ตัวเก่าเนี่ยรถประมาณ 8-9 ปีเนี่ยเฮ้ยล้านต้นๆเองอะ ไป Benz S-Class นะรถในฝันของใครหลายๆคนนะรถผู้บริหารรถที่เรียกว่า super luxury ที่สุดละของตระกูล Mercedes-Benz นะครับที่เราจะไม่นับ Maybach นะ ก็ตอนนี้ราคาเนี่ย W221 นะครับซึ่งเปิดตัวมาครั้งแรกประมาณปี 2006 ไล่มาจนถึงปี 2010 บวกลบนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นการ facelift การ facelift นั้นก็มีการเปลี่ยนไฟหน้าใหม่พร้อม LED light และกันชนหน้าก็จะมี DRL นะครับหรือว่า Daytime Running Light นะครับตามสมัยนิยมในยุคนั้นออกขึ้นมา กระจกข้างเปลี่ยนนะครับไฟท้ายเปลี่ยนเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่เปลี่ยนตัวแผง control นะครับด้านในเล็กน้อยนะครับเป็นลายไม้ก็ประมาณนี้ครับกับตัว Facelift ซึ่งเห็นราคามาให้ล้านต้นๆคันก็เลยซื้อมาเล่นสักคันหนึ่งนะฮะหาเรื่องทำนั่นเอง ต้องบอกว่าใครที่คิดจะเล่น S-Class นะครับ เขาทุกคนก็เป็นห่วงนะตั้งแต่ W220 นะครับ S-Class ตัวเก่าหน้าเหี่ยวนั้น ปัญหาถุงลมนะคะคือขับไปแล้วรถพั่ว ถุงลมบุกนะฮะรั่วเนี่ยรถหมอบกองกับพื้นนะฮะกินข้าวลิงเรียกยันแม่ก็เป็นที่หวาดกลัวของหลายๆคนนะครับในการเล่นรถมือสองที่เป็น S Class จริงๆนะครับต้องบอกว่าช่วงล่างถุงลมของ Mercedes-Benz นั้น ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับแต่แน่นอนนะครับมันแพงครับมันคือ4ตัว100,000แต่ถ้าเกิดเราพอดูได้นั้นก็จะสามารถทำให้เราซื้อรถมือสองได้สบายใจไปอีกหนึ่งปลอดนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการนะครับตรวจสอบสภาพโช้คอัพก่อนจะซื้อนะครับขั้นต้นเนี่ยล้อหน้าค่อนข้างง่ายนะครับดู ที่ช่องของทาง ซุ้มล้อหน้านะครับตรวจสอบดูว่าตัวยางหุ้ม โช้คอัพนั้นยังใหม่หรือไม่หรือว่ามีการขาดมีการเปื่อยแล้วถ้าเริ่มขาดเริ่มเปื่อยแล้วนับถอยหลังครับรอวันเปลี่ยนโช้คอัพใหม่ได้เลยซึ่งด้านหน้านอกจากส่องดูตัวยางหุ้มแล้วนะอยากจะให้ลองดูสติกเกอร์ตรงหัวโช้คนะครับถ้าเกิดเป็น Bilstein ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าของเก่าซ่อมถึงนะครับลงทุนเปลี่ยนของ OEM นะครับซึ่ง Bilstein นั้นเป็นแบรนด์ที่ผลิตโช้คอัพถุงลมให้กับ Mercedes-Benz นะครับฉะนั้นมั่นใจได้ก็ถ้าเกิดเห็นสติกเกอร์ Bilstein ปุ๊บแปลว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแล้วก็เป็นรถที่ซ่อมถึงพอสมควรส่วนด้านหลังนะครับดูยากนิดหน่อยนะครับจะต้องเอาไฟฉายนะครับใช้มือถือก็ได้เปิดไฟฉายแล้วก็ส่องลงไปในตรงระหว่างซี่ล้อนะครับดูยางหุ้มโช้คอัพยางกันฝุ่นนะครับเช่นเดียวกันส่วนสติกเกอร์นั้น ดูยากมากๆจะต้องก้มไปทางด้านหลังนะครับเพื่อที่จะมุดดูใต้ท้องแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์อยู่ที่ตัวกระบอกโช้คนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นกังวลว่าเฮ้ยซื้อมาวันนี้ไม่เสียกลัวจะเสียปีหน้าจะใช้ได้กี่ปีนั้นบอกเลยครับว่าถุงลมนั้นมีอายุนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับประมาณ 5 ปีบวกลบเล็กน้อยนะครับปัจจุบันนั้นในตลาดหลักๆก็จะเป็นยี่ห้อ Bilstein ครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่พัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับ Mercedes-Benz ในการผลิตชุดถุงลม 4 ตัวมันแสนนิดๆครับแสนหลักพัน ตัว ปั๊มลมนะครับจะเป็นยี่ห้อ AMK ก็ประมาณหมื่นบวกลบแล้วแต่ร้านนะครับแล้วก็ตัว solenoid valve หรือว่าตัววาล์วควบคุมการจ่ายลมนั้นก็หลักพันนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดผิดถูกยังไงขออภัยครับใครที่รู้ราคาจริงๆก็ลองคอมเมนต์ดูได้หรือว่าสอบถามอู่ใกล้บ้านท่านครับแต่โดยประมาณนี้นั้นทั้งระบบถุงลมที่คุณกลัวกันนักกันหนานั้นราคาเนี่ยผมว่า120,000 130,000ไม่เกินคุณซ่อมใช้ได้อีก 5 ปีนะครับได้ความสะดวกสบายและ luxury ไปอีก 5 ปีหลังจากเช็คโช้คอัพ4ตัวนะครับภายนอกแล้วสตาร์ทรถครับไปนั่งอยู่ที่ไฟหน้า ด้านขวามือนะครับคือฝั่งคนขับลองฟังตรงช่วงกันชนครับตรงนั้นจะเป็นที่ตั้งของปั๊มลมแล้วก็ชุดวาล์ว solenoid valve ที่ควบคุมการยกขึ้นยกลงของรถยนต์นั่นเอง ตรงนั้นถ้าเกิดมีเสียงรั่วมีเสียงลม อะไรอย่างเงี้ยก็หรือว่าปั๊มทำงานไม่หยุดนั้นสันนิษฐานเบื้องต้นเลยว่าอาจจะมีอาการรั่วนะครับซึ่งอาการรั่วนี้จะมีได้หลายๆจุดนะครับอย่างในเคสของผมเนี่ยเป็นการรั่วที่ หัว เสียบเข้ากล่องซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมไปเปลี่ยนมา300 บาทเองก็ไม่ได้ถือว่าแพงนักหลังจากนั้นนะครับขึ้นไปบนรถให้ลองกดยกรถขึ้นนะครับกดเสร็จแล้วออกมานอกรถลองดูสภาพถ้ายกแล้วสูงขึ้นมาประมาณสัก 1-2 นิ้วก็เรียกว่าทำงานปกตินะครับตัวหน้าปัดก็จะขึ้นว่า vehicle raising หรือว่า rising แล้วก็นอกจากถุงลมนะครับยังมีจุดอื่นๆนะครับที่ ควรจะตรวจสอบเป็นพิเศษนะครับบน Mercedes-Benz W221 ฮะ อันดับแรกเลยต้องระวังนะครับตัว ยางซันรูฟนะครับเพราะว่าตัวนี้นั้นยางซันรูฟนะครับมันติดมากับกระจกไม่เหมือนรุ่นอื่นๆที่สามารถเปลี่ยนขอบยางซันรูฟได้ในหลักพันบาทแต่ตัวนี้นั้นยางซันรูฟเชื่อมติดมาตัวกระจกทำให้เราต้องกำเงินไว้ประมาณสัก 5-6 หมื่นบาทต้องเปลี่ยนกระจกทั้งชุดหลังจากนั้นก็เช็คประตูดูดแต่ว่ารุ่นนี้ประตูดูดไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นกระป๋องลมดูดเหมือนตัว W220 หรือรุ่นเก่ากว่านี้ แต่จะเป็นระบบไฟฟ้าเป็นกรอนดึงเข้ามานะครับในการล็อกประตูก็เรียกว่าไม่ค่อยเสียจริงๆอีกจุดนึงนะครับที่จะต้องสังเกตโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับคือตรงนี้ครับ ชอบแตกนะครับชอบมีเสียงเนื่องจากนี้มันถอดได้บางคันหลุดหายนะครับส่วนของผมนี่คือแตกเลยแล้วก็ตัวเบาะนั้นก็มีแตกรายงานบ้างซึ่งพวกนี้ ซ่อมได้ครับก็จะอยู่ในรายการที่เราจะต้องเตรียมตัวซ่อมบันไดนั้น รอยน้อยมากๆนะครับ เรียกว่ามี อาจจะคนนั่งไม่เยอะหรือคนนั่งไม่บ่อย หูฟังด้วยครบทุกอันนะครับ ใครที่ซื้อรุ่น Mercedes-Benz รุ่นนี้ครับที่มีจอหลังนั้นนะครับ เขาจะมีหูฟังให้ทั้งหมด 3 อันนะครับ แล้วก็รีโมท 2 อันอ้อจริงๆมีอีกจุดนะครับที่ ถ้าเกิดใครซื้ออันนี้มันตรวจสอบยากมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อมาใช้แล้วเนี่ยมีจุดที่จะต้องควรระวังนะครับ คือ รุ่นนี้มักจะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ จะมีปัญหาของกล่องสมองเกียร์ ใครที่ซื้อมาแล้วเนี่ยเพื่อความสบายใจนะครับหมั่นถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ อย่าให้สกปรกแล้วก็ ลองตรวจสภาพนะครับกรองน้ำมันเกียร์ให้ดีๆ ส่วนอาการก็คือว่าเวลาขับเวลาเปลี่ยนเกียร์นั้นมันจะมีการกระตุกนะครับจากตัว N ไปตัว D หรือจากตัว D ไปตัว P นั้นจะมีการกระตุกแบบอึสอึสซึ่งพวกนี้ก็ยังคงซ่อมได้นะครับ มีร้านที่เขารับซ่อมรับล้างกล่องสมองเกียร์อยู่ โดยรวมนะครับสำหรับรถ S-Class รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดถามถึงจุดอื่น ๆ ที่ควรจะดูโดยรวมนั้น นอกจากการดูตัวถังภายนอกนะครับ ดูตะขงตะเข็บเปิดฝากระโปรงหน้าดูซิซุ้มลงซุ้มล้อโอเคไหมตรงหัวโช้คโอเคไหมฝากระโปรงมีการเปิด หรือว่ามีรอยขันน็อตหรือไม่นะครับ ฝาท้ายมีรอยขันน็อตหรือไม่เปิดซุ้มยางอะไหล่ดูตะเข็บต่างๆ ว่าเป็นแบบเดิมหรือไม่หรือว่ามีการชนมีการผ่านการซ่อมมาหรือเปล่า อื่นๆ ผมว่าก็ไม่ค่อยเหลืออะไรให้ที่ต้องระวังเป็นพิเศษมากนะครับ ก็ที่เหลือก็คือทั่วๆไปปกติ เปิดฝากระโปรงเช็คดูน้ำมันเครื่องดำหรือว่าใส ถ้าดำจัดว่าของเก่านี้ไม่ค่อยรักษารถหรือไม่ เป็นแค่ข้อสังเกต แล้วก็ก้มใต้ท้องนะครับ ในน้ำมันหยดหรือเปล่าตัวขอบเครื่องนั้นมีน้ำมันซึมหรือไม่นะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สตาร์ทรถนะครับฟังเสียงดูถ้าเกิดไม่มีควันขาว แล้วก็ เสียงเครื่องเดินปกติ ก็เรียกว่ายังสบายใจไปได้เปราะหนึ่งนะฮะอีกจุดหนึ่งก็ต้องคอยดูสายพานนะครับหน้าเครื่องว่าไม่แตกร้าวนะครับชุดยางต่างๆทำงานได้เป็นปกติ แต่อย่าลืมว่าซื้อรถมือสองนะครับในระดับนี้เนี่ยระดับเรือธงของ Mercedes-Benz นั้น เราควรจะต้องกำเงินไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่ง สำหรับผมดีกว่าคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้สำหรับผมเนี่ยผมจะกำไว้ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 บาท ในการเตรียมใจไว้ซ่อม เบื้องต้นของผมก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยของผมเนี่ยพบปัญหาอยู่ บางจุดนะครับที่จะต้องแก้ไขเนี่ยคือผมซื้อรถมาปุ๊บผมวางแผนเลยหนึ่งจะเอาเข้าศูนย์ Mercedes-Benz นะครับเพื่อเข้าไปเหมือนเช็คอินแหละเช็คระยะให้เรียบร้อยนะครับยอมเสียเงินแพงหน่อย 2 ก็เอาเข้าอู่ที่เราเข้าประจำนะครับไปตรวจเช็คอื่นๆนะครับให้ครบถ้วนเพื่อขับอย่างสบายใจ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปแก้ปัญหาครับคือกุญแจได้มา 2 ดอกแต่ 1 ดอก เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ไอตัวแม่กุญแจด้านในนะครับไม่สามารถไขประตูได้ จุดที่ 3 ก็คือมันจะต้องเสริมหล่อครับ ก็ต้องเอาไปโหลดเตี้ยนะครับ แล้วก็ ติดเครื่องเสียงเนาะ EP หน้านะครับ เราจะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันวันนี้ลาไปก่อนครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คลิปสนุกสนุกที่คิดว่า จะไม่ใช่แนว มือถือเท่าไหร่นะก็เป็นแนวรถยนต์นะฮะก็ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยแล้วก็ขอให้มีความสุขครับผมวันนี้ผมลาละเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย